ครับก็จากที่ เก็บ สวะฝั่งนี้ออกนะครับแล้วก็ขุดลอกใหม่เนี่ย ก็ตกลงว่าเนี่ยจะจะปล่อยหอย เป็นหอยขมนะครับ หอยขมสั่งมาจากลำพูนนะครับ สั่งมาห้าร้อยตัวแต่เขา แต่ไม่ประมาณแปดร้อยตัวได้นะครับ โอเคครับวันนี้จะลงกระชัง คือ เราจะใช้กระชังนะครับเลี้ยงในกระชังเพราะว่า เลี้ยง ทั่วๆไปแล้วเนี่ย ไม่ทันนกครับนกกินหมด นั่นก็เลยว่าเออเป็นเป็นกระชังดีกว่า ถ้าไม่ใช่กระชังเนี่ยก็จะอยู่ไม่ได้ เดี๋ยวนกก็จะกินหมดอีก ทดลองทดลองทำกระชังดูนะครับ ว่าจะได้ไหม ครับตอนนี้ก็ได้เตรียมอุปกรณ์นะครับเตรียมกระชังเรียบร้อยแล้ว นะครับแล้วก็เตรียมก้านมะพร้าวมา เอาไว้ส่วนหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะเตรียมเอาใส่ ในกระชังแล้วก็จะปล่อยหอยนะครับ พอดีเมื่อกี้ฝนก็ตก ซะ หนักเลย ครับก็เลยทำให้ ยัง ยุ่งยากสักนิดหนึ่ง แล้วตอนนี้ก็ มะพร้าวก็หายากหายากมาก นะครับ ก้านมะพร้าวก็หายากมาก คือที่ตอนที่เรายังไม่คิดจะทำอะไรเนี่ยก้านมะพร้าวเนี่ยเยอะ เยอะแยะแต่ตอนนี้ พอจะทำ หาไม่ได้ครับไปเก็บไปเก็บซากมะพร้าวผุๆมา ครับเมื่อก่อนก็ ก้านมะพร้าวพอเราไม่ใช้เนี่ยเยอะแยะ พอเราจะใช้เนี่ยยากแต่ตอนนี้อ่าปล่อยปล่อยหอยไปก่อน นะครับแล้วก็ค่อยแก้ไขทีหลังเดี๋ยวพวกนี้มา อ่า ลงให้ อ่าจัด กระชังให้เรียบร้อยหน่อยตอนนี้ ฝนก็ตกทุลักทุเลนะครับ คือตอนนี้เอาไงก็ได้ให้ให้หอยไม่มีที่อยู่ก่อน มาแล้วครับหอย หอยนี่มาจาก อ่าจังหวัดลำพูน หาไปเลย ก็ใส่กระชังประมาณสองร้อยตัวนะครับ ประมาณสองร้อยตัว กระโดดจะได้สำเร็จไหม โครงการพันล้าน เข้าไปที่ตลาดค่ายก็ไม่ไม่มีหอยขาย นะครับก็เลยเออ ลองเลี้ยงดูสิ นี่ลอย ที่คิดจะเลี้ยงหอยเพราะว่า หอยไม่ต้องหาอาหารมากิน หางก็ถูกซื้อครั้งเดียว อ่าถ้าเลี้ยงปลาเนี่ย พอจับแม่มันขายหมด มันก็ต้องซื้อแม่พันธุ์ใหม่แล้วหาอาหารมากินอีก อุ้ยลึก หอยตัวลอยเยอะ เก็บตัวลอยออก โอ้ยยุงก็เยอะครับ อ๋อนี่มีท่อ ท่อออก ครับนี่แหละครับ ทดลองเลี้ยงหอยขมนะครับเพราะว่าตอนนี้หอยขมเนี่ยหากินยากมากผมก็เลยสั่งหอยมาจาก ลำพูนนะครับซึ่งเป็น หอยขมพันธุ์เกษตรเปลือกบาง นะครับเนื้อสีทองนะครับ ใน ราคาตัวนั้นก็หลายตังค์เหมือนกันอยู่ แต่ก็ส่งให้เยอะส่งให้เกินกว่าที่เรา สั่งนะครับ เขาก็ส่งเผื่อสั่งเผื่อ นี่ฮะนี่ ก็ตอนนี้ใส่ทั้งหมดหก หกกระชัง กับชังไว้เคยปล่อยธรรมชาติครับไม่ทันนกนกกินหมด ครับก็เลย ลองแบบนี้ดีกว่า ว่าถ้าเก็บก็ง่ายอีกอย่างมันก็ ดูแลง่ายด้วยนะครับ ควบคุมจำนวนหอยง่าย ถ้าปล่อยลงน้ำไปเลยเนี่ยปัญหาก็คือ อการเก็บการอะไรก็จะลำบาก น้ำก็จะเสียง่ายซึ่งอันนี้เราสามารถเปลี่ยนน้ำได้เลย พอน้ำเสียแล้วก็เปลี่ยนน้ำได้เลยมีปัญหาอะไร นะครับเนี่ย เดี๋ยวรอสักระยะอีกฝั่งนี้ก็ มีโครงการจะจะรื้อออกทำใหม่นะครับ ทำเป็นเลี้ยงหอยดีกว่า เพราะว่าไอ้ อย่างอื่นไม่ชัวร์นะครับ เคยเลี้ยงปลาดุก พออาหารหมดก็หัวโต ไม่ work แต่หอยเนี่ย มันอยู่มันได้แล้วก็ ซื้อครั้งเดียวแม่พันธุ์มันต้องซื้อใหม่ นะครับมันก็ออกไปแล้วก็เราเอาแม่มันขายแล้วก็เอาลูกมันทำพันธุ์ต่อไปอย่างเงี้ยก็ง่ายขึ้น นะครับโอเคครับขอบคุณมากครับนะ อย่างเงี้ยก็คอยติดตามรับชมต่อไปนะครับครับสวัสดีครับ